เปิดภาพล่าสุดเกรท วรินทร์นั่งไหว้พระที่แท้ดาราดังแอบบวชเงียบๆถือเป็นภาพที่แฟนๆอนุโมทนาบุญหลังมีภาพพระเอกมาดเข้มเกรท วรินทร์นั่งไหว้พระรูปหนึ่งซึ่งก็ไม่มีใครที่ไหนคือดารารุ่นใหญ่ต้นจักริดที่ห่างหายจากจอทีวีไปสักพักใหญ่นั่นเองซึ่งพบว่าต้นจักริดตัดสินใจบวชอยู่ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเพื่อศึกษาธรรมะนั่นเองโดยหนุ่มเกรทได้โพสต์ภาพนี้และเขียนแคปชั่นว่ามาใส่บาตรหลวงพี่ต้นครับแฮชแท็กวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามงานนี้ด้านแฟนคลับก็เข้ามาแสดงคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะเป็นต้น